สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ประเทศไทยประเทศลาว นงนาท ชาแนล นะคะ ขอฝากช่องเล็กๆด้วยค่ะ วันนี้ มากินอ่าส้มตำเล็บมือนางกับ หมูยอนะคะ น้ำลายไหลมากเลย อร่อยมากค่ะ น้ำลายไหลอยากกินมาหลายวันแล้วนะคะ น้ำลายไหลมากเลย มีผักแก้มด้วย รสน้ำโอ้โหรสรสเข้มข้นมากเลย น่ากินมากนะคะ มากินกับ มากินกับยายไก่ค่ะ ขอฝากช่องเล็กๆด้วยนะคะ นงนาท ชาแนล ค่ะ ซดน้ำก่อน รสแซ่บ รสแซ่บรสจัด เนี่ย ผักอะไรพี่น้องรู้จักไหมคะ ผักอะไร มันเป็นผักสลัดนอกนะ มันมาทั้งรากเลยเนี่ย ยายไก่ซื้อมา มันก็คล้ายๆกันกับผักสลัดนั่นแหละ มันก็มีคล้ายๆกันกับผักกาดนั่นแหละ ลองกินดูก็เพิ่งจะเคยกินครั้งแรกก็น่าจะอร่อย โอ้โห เล็บมือนางสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ อืม อร่อยค่ะ อืม มะเขือเทศราชินีมีประโยชน์นะคะ อร่อย ซื้อเล็บมือนางมา หมูยอมา วิธีทำเราต้องมาลวกน้ำก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัย สด สดสะอาด เวลาเราซื้อของเราเราต้องเลือกดูสดๆหน่อยนะคะ น่ากินมากเลยสดกรอบ อืม อร่อย ขาดไม่ได้คือผักสดค่ะพี่น้อง ต้องมีผักสดแก้มผักอะไรก็ได้ อร่อยมาก มันหอมนะผักไอ้เนี่ย เป็นผักสลัดนอก มาคำใหญ่ๆ อืมแซ่บ มากินกับยายไก่นะคะอร่อยมากค่ะรสเด็ด ยายไก่ยายไก่ตำสุดยอดเลยนะคะ ปรุงปรุงน้ำให้อร่อยเลย ปรุงน้ำให้อร่อยเลยเนี่ย ใส่ปลาร้าใส่ปลาร้าขวดค่ะรสแซ่บเลย ปลาร้าขวดที่ไม่ เอาอย่างดีหน่อยนะมันจะได้ไม่เหม็นคาว อร่อย ก็ตำเหมือนส้มตำนั่นแหละ อืม แซ่บหลายครับพี่น้อง รสจัดอร่อย เล็บมือนางอร่อยมากเลยมันสด เล็บมือนางไม่มีกระดูก แซ่บแซ่บน้อง หมดไปแล้วต้นหนึ่งฮะ เขาขายข้างล่าง อร่อยมากนะคะพี่น้อง ความอร่อยใครก็เบรกไม่อยู่ แซ่บหลายครับพี่น้อง รสจัดจ้านอร่อย หมดไปแล้วหนึ่งต้น รสชาติมันก็อร่อยดี ผักไอเนี้ย ถามแม่ค้าก็บอกว่าผักสลัด ผักสลัดนอก กินกับสลัดได้ ยายไก่ไม่รู้จักชื่อ ก็เห็นมันแปลกดีลำต้นมันน่าจะกินได้นะ อืมอืมต้นก็กินได้อ่อน กรอบ ไม่เหม็นเขียวอะไม่เหม็นเขียว ใครได้กินแล้วติดใจนะคะ เยี่ยม อร่อย อร่อยมากนะคะ มากินกับยายไก่ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ